ทุกคนนี่คือสภาพหลังจากที่เราดีใจว่าฝนตกนี่เห็นไหม หมดเลยค่ะ ใบไม้ร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมดเลยนี่ก็คืองานใหญ่ของวันเย็นนี้และก็พรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อที่เราจะต้องเตรียมร้านไว้ต้อนรับลูกค้าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูตู้บอนสีกันหน่อยเนาะจะเป็นยังไงมั่งโอ้ยกังวลมากๆเลยอ้ายดู กระถางกระเด็นค่ะเพื่อนๆแต่เป็นกระถางเปล่า ตกใจหมดเลย นะคะเดี๋ยวไปดูในตู้บอนสีค่ะเผื่อว่าจะมีต้นไหนนะคะ ที่ ที่เป็นอะไรบ้างนะคะนี่เราได้ปิดไปแล้วแต่ว่า <laughs> ก็ต้องเข้ามาดูสักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกันดีเลยอุ้ยเปิดก็ยากดูสิเพื่อนๆนี่เข้ามาแล้วโอ้ยตรงนี้ยังอยู่ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะโอ้ยดูนะคะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันค่ะด้านนู้นจะตากฝนค่ะยังอยู่ดีนะคะพุ่มสวยๆของเราตอนนี้นี่อยู่ดีสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงดงามค่ะว้าวสวยสุดเลยเพราะว่าได้น้ำฝนนั่นเองนะคะดูสิใบสวยๆนะคะโอ้ยเพื่อนๆ ดูสิคะนึกว่าตุยหมดแล้วดูโอ้ยชื่นใจนะคะเมื่อกี้ก็แอบกังวลนะคะว่า บอนสีของเราจะเป็นยังไงดูสิคะหลังจากถูกฝนนะคะน้ำฝนเนี่ยอยู่บนใบนี่ก็จะสวยๆนะคะนี่ ตลอดเลยเห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะทุกคนดู แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะนี่ เห็นไหมคะสวยทุกอันสวยจริงๆไม่รู้จะพูด อะไรนอกจากคำว่าสวยอุ้ยเพื่อนๆนี่หามาตั้งนานอันนี้คืออะไรรู้ไหมปีกกินนารีโผล่มาหนึ่งอัน คือเขาหายไปนานมากเลยนะปีกกินนารีอะฟาร์มคุณแม่เป่งไม่ค่อยได้มีฟอร์มกอเขาเลย แต่ว่าฟอร์มกอคงจะยากแล้วล่ะค่ะเพราะได้ต้นเล็กนิดเดียวทุกคนยังจำได้ไหมต้นนี้ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้ถามไปนะว่าต้นนี้เขาชื่ออะไรเพราะใบเขาสวยมากๆเลยเนี่ยผ่านไปสองวันเนาะเขามีใบใหม่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆแถมใบที่สามก็ขึ้นมาอีกเห็นไหมเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะดีใจจังเลยที่แบบเขาโตเร็วมากๆเวลาเขาได้น้ำฝนนะบอนสีเขาจะเริ่มแตกใบแตกกันเต็มไปหมดค่ะ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ถนัดที่จะผสม ปุ๋ยใช้เองนะก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าก็ได้ค่ะที่หลายๆคนถามมาว่าสูตรไหนสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสามนะคะเป็นปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบค่ะหมายถึงว่าใส่แล้วเขาก็จะเร่งใบให้ใบเยอะใบดกนะคะเนี่ยค่ะแบบฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยค่ะเพราะว่าปกติแล้วหลายๆคนจะเข้าใจผิดไปใช้สูตรสิบหก สิบหกอันนั้นเป็นเร่งดอกเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผสมก็ใช้สูตรนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ใบก็ใช้สูตรสิบสาม สิบสามนะคะ นี่เพื่อนๆดูตะวันชิงภพนี่โอ้โหสวย <laughs> เนี่ยค่ะเดินชมอย่างนี้ทุกวันก็มีความสุขทุกวันนะคะเราเป็นคนรักบอนสีรักการปลูกเนาะเราเห็นบอนสีเราได้แบบนี้เราก็มีความสุขทุกๆวันเลยละค่ะ